Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณมิญพัฒน์และก็ท่านผู้ฟัง
สรร
FM 100.5 และเครือข่ายอสมททั่วประเทศครับ
ค่ะ
เสียงพุ่งในยามเช้าเช่นเคยนะคะอาจารย์
ครับ
วันนี้อาจารย์มี Facebook Live ถ่ายทอดด้วยปะคะ
วันนี้ มี ของเล่นมาแจก กำลัง Facebook Live ด้วยครับ
อ๋อ
ตอนนี้นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ช่อง
ค่ะ
3 ก็ Facebook Live อยู่ตอนนี้นี่ถ้าใครเล่น
อืม
Facebook ลองดูนะเดี๋ยวผมจะโชว์ ชาวันนี้จะแจกชาดอกไม้คุณอิสรีคุณมิญพัฒน์คำว่า
ค่ะ โอ้
ชาดอกไม้นี่ไม่ได้แบบว่าชาเป็นถุงๆแบบชาฝรั่งที่เราทานกันนะดอกไม้ทั้งดอกเนี่ยผมกำลัง
ค่ะ อืม
ถือออก แก้วเนี่ยนะครับเอาแก้วออก Facebook Live ขณะนี้
โอ
นะครับเป็นอย่างนี้เลยก็เอามาจาก
้
Vietnam ทริปล่าสุดจะไป Vietnam ไปเจอของใหม่ก็เลยมาฝากมี3รางวัลนะครับแพ็คหนึ่งก็ชงได้12แก้วอ่ะดูนี่ถ้าผมโชว์ใหญ่ๆนี่ถ้าใครดูตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อาจารย์คะดิฉันส่งไปร่วมเล่นด้วยคนได้ไหมคะ
<laughs> ชอบชาใช่ไหมครับ
ค่ะ อาจารย์คะชาเนี้ยดิฉันเคยเห็นก็แอบสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมีที่มามาจากไหนเขาเรียกว่า blooming tea หรือว่า blossom tea อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ประมาณนั้น
อืม
นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้วิธีที่เขาทำมาเป็นแบบเป็นชาได้ไงเพราะมันเอาดอกไม้ทั้งดอกมาเลยแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมชงออกทางข่าวเช้าช่อง3ก็อร่อยดีได้ชิมแล้วนะครับก็มีดอกหลากหลายมีสีเหลืองสีแดง
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอะไรนะครับคือต้องใช้แก้วใหญ่ประมาณว่าแก้วชาเล็กๆเอาไม่อยู่นะครับ
เพราะว่ามันจะบาน
นี่ผมต้องใช้แก้วใหญ่แบบใช่มันจะบานเต็มไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
นะครับก็ส่งมาครับเพราะฉะนั้นคำถามขออนุญาตเชื่อมกับโอลิมปิกนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ถามว่าในกลุ่มอาเซียนของพวกเรา10ประเทศเนี่ยได้เหรียญรวมกันทั้งเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ย10ทั้งหมด15เหรียญประโยคนี้ถูกหรือผิด
อืม
ง่ายๆเลยนะครับถ้า A ก็บอกว่าถูกถ้า B ก็บอกว่าผิดนะครับ
โอเคค่ะ
ประเทศในอาเซียนเรา10ประเทศเนี่ยได้เหรียญรวมกันทั้ง3ประเภทเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงรวมกันเนี่ย15เหรียญถูกหรือผิดครับ
ค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจนะคะก็อยากจะร่วมสนุกกันส่งข้อความมาได้อย่าลืมนะคะพิมพ์คำตอบที่เลือกคำถามนะคะก็คือถามว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเหรียญทั้งหมดที่ได้มาจากโอลิมปิกรวมกันแล้วเนี่ย15เหรียญเนี่ยคือถูกหรือผิดนะคะ A คือถูก B คือผิดอย่าลืมนะคะส่งชื่อมาด้วยแล้วก็ส่งมาที่ SMS 4111005 ค่ะ
ค่ะบอกที่อยู่มาด้วยนะคะ
41005 เท่านั้น ได้ครับเมื่อจันทร์ที่แล้วก็ผมก็เกริ่นไว้ไม่รู้คุณอิสรีหนีไปไหนนะแต่ว่าผมเกริ่นไว้กับคุณ
ดิฉันต้องการการพักค่ะอาจารย์
<laughs> คุณพิยพัฒน์กับคุณมนชัยว่า
<laughs> ค่ะ
เราครบรอบ 49 ปีของอาเซียนผมก็ไปแต่ให้ดูว่าประเทศไหนที่พัฒนาไปถึงไหนกันบ้างนะครับพูดถึงสปป.ลาวไปแล้ว Vietnam ไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
Philippines Malaysia แล้วก็แต่เมียนมาไปนะครับว่าเพราะเมียนมานั้นก็มีท่าทีที่ดีเป็นพิเศษนะครับทีนี้โดยเฉพาะเรื่องทหารกับทางองซานซูจี
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็จะขอ แต่ Malaysia ย้อนกลับไปนิดเดียวคือวันนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นเป็นลำดับนับถอยหลังเลยนะครับ25 เดือนนี้เดี๋ยวจะมีการชุมนุมกันโดยกลุ่มนักศึกษานะครับเพื่อครับก็พูดตรงๆก็เพื่อประท้วงท่านนายกนาจิบราซักนั่นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วกลุ่มเบอร์เซก็ปลายเดือนเดี๋ยวน่าจะมีกำหนดการออกมานะครับแต่ล่าสุดข่าวล่าสุดเนี่ยท่านนายกนาจิบราซักก็ออกมาเตือนดร.มหาเทอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าล้ำเส้น
ค่ะ อืม อืม
อืม
อย่าล้ำเส้นแล้วก็บอกว่า สิ่งที่ดร.มหาเทกระทำเนี่ยมันเป็นการทำลายกลุ่มพรรคอัมโน
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มุสลิมที่ดีจะทำกัน
อืมอืม
นะครับก็ไปพูดจาชัดเจนก็เรียกว่าก็เป็นการเตือนนายกมหาเทก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
วันนี้อำนาจทางการเมือง ท่านนายกนาจิบนี้แข็งปั
ค่ะ
งอยากจะดูเหมือนกันว่าจะจบลงอย่างไรก็ต้องเอาใจช่วยเพื่อน Malaysia อย่าให้มันรุนแรงให้จบลงได้ด้วยดีนะครับเพราะว่า Malaysia เนี่ย49 ปีหลังจากเป็นอาเซียนแล้วเนี่ยเขากำลังจะก้าวเข้าสู่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ค่ะ
คือรายได้คนเฉลี่ยเกิน 15,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีเป้าเดิมเนี่ย
อืม
2,513 น่าจะเลื่อนไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันที่ตกลงก็กระทบกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของ Malaysia แล้วก็ความวุ่นวายทางการเมืองแต่ผมคิดว่าถึงจะช้าไปก็ไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
2,565 นะครับอันนั้นก็จะเป็น
การออกมาปรามคุณมหาเทในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งการแตะในเรื่องของความเป็นพรรคอัมโนนะคะรวมไปถึงการแตะความเป็นมุสลิมที่ดีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
อาจารย์คะมองว่าท่าทีแบบนี้เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะอาจารย์มองว่าตัวกฎหมายการควบคุมที่ Malaysia ได้มีการปรับใช้จะทำให้มีคนออกมาชุมนุมได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือปีที่แล้วผมก็ปลายเดือนอย่างเงี้ยผมก็ไปอยู่ในเหตุการณ์พอดีผมรู้สึก
ค่ะ
ค่ะ
ได้อย่างชัดเจนนะครับว่าคน Malaysia เนี่ยกังวล
อืม
เรื่องความรุนแรงของตำรวจคือพูดตรงๆว่าตำรวจ
ค่ะ
Malaysia ดุนะ
อืม
เวลาชุมนุมเนี่ยตีคือตีนะ ไม่ประนีประนอมเหมือนตำรวจทหารไทยที่ก็ยังผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นคนไทยด้วยกันแต่ Malaysia ต้องบอกว่าดุเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเบอร์เซที่บอกชุมนุม72ชั่วโมงคือ72ชั่วโมงจริงๆ
อืม ค่ะ
คือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลิกเลยนะฮะเขาจะไม่ยืดเยื้อแล้วต้องขออนุญาตก่อนคือถ้าไม่ขออนุญาตก่อนนี่จบเลยนะครับอันนี้การชุมนุมของนักศึกษาก็ขออนุญาตเบอร์เซไม่รู้ขออนุญาตหรือยังต้องขออนุญาตชัดเจนแล้วถ้าล้ำเส้นเมื่อไหร่เนี่ยเจ็บตัวเมื่อนั้นแล้วคน Malaysia ที่จะออกมาขับไล่ครั้นี้ก็หนีไม่พ้นพวกนักธุรกิจในชนชั้นกลางนะครับแล้วคนพวกนี้เนี่ยถามว่าอยากเจ็บตัวไหมก็บอกว่า
อืม
อืม
โอกาสน้อย
และไม่อยาก
ค่ะ
โอกาสน้อย
แลกอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็คือให้มาอยู่กลางถนนแบบบ้านเราเนี่ยผมก็ตอนถามคุณมาเรียนะครับซึ่งเป็นแกนนำเบอร์เซ่คราวที่แล้วบอกว่ายาก
อืม ค่ะ
แต่ว่าจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตอนผมไปอยู่ในออฟฟิศในศูนย์กลางของเบอร์เซ่เนี่ยคนที่ออกมาซื้อเสื้อยืดออกมาซื้อหน้ากากอะไรเนี่ยคือชนชั้นกลางแล้วมากันเองแบบว่าหลั่งไหลมากันเต็มเลย
อืม
อืม
นะครับผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอขายแต่ว่าพอถึงการชุมนุมจริงๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนุกเหมือนบ้านเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าพรรคอัมโนวันนี้ต้องบอกว่าภายในพรรคเนี่ยค่อนข้างเป็นเสียงเดียวกับนายกนาจิบราซักค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
สมัยบ้านเรายังต่างกันคือเป็นพรรคนั้นประท้วงพรรคนี้รัฐบาลอีกพรรคค้านเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ยังมีฐานเสียงละพูดง่ายๆยังพอเกณฑ์สมัครพรรคพวกมาช่วยกันได้คนก็เลยคึกคักกว่าพอคนเยอะตำรวจก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรมากนักทหารก็เบามืออะไรประมาณนั้นนะครับก็ตอนนี้เอาใจช่วยอย่างเดียวเดายากครับว่าจะจบอย่างไรนะครับแต่ผมก็คิดว่าท่านนายกนาจิบ
อืม ค่ะ
ราซักไม่น่าจะอยู่ได้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์รุนแรงตัวเลขมันชัดซะขนาดนี้ว่าเงินไหลเข้าบัญชีท่าน
อืม
นะครับอันนั้นก็เป็นภาพที่
ค่ะ
Malaysia ที่เราเห็นนะครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าจะมีท่าทีเกี่ยวกับกระแสตรงนี้เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ
ส่วน ครับ
ค่ะ
ครับส่วนที่ Indonesia นั้นก็มีการปรับครม.ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้โดยภาพรวมๆแล้วต้องบอกว่าท่านประธานาธิบดีโจโควิโดโดนั้นเอาอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า 49 ปีของการเป็นอาเซียนมาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ Indonesia กลับมายืนเป็นพี่ใหญ่อีกครั้งหนึ่งต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้
ค่ะ
Indonesia เนี่ยในฐานะขนาดของประเทศนะฮะซึ่งมีถ้ารวมทะเลกับพื้นดินด้วยก็ประมาณ5ล้านตารางกิโลเมตรขนาดเศรษฐกิจ 27-28 ล้านล้านบาทก็ใหญ่กว่าประเทศไทยนะครับ2เท่านะครับแล้วก็ในพูดถึงประชากรประมาณ250ล้านเขาถือว่าเขาเป็นพี่ใหญ่นะครับจากเดิมในอดีตซึ่งบริหารกันแบบว่าค่อนข้างปล่อยปละละเลยน้ำมันเคยเป็นโอเปกก็หมดประเทศ จนไม่เหลือส่งออกจนต้องลาออกจากการเป็นโอเปก
ค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็สมัครกลับเข้าไปใหม่แล้วเศรษฐกิจกลับมายืนบนร่องบนรอยที่เดิมการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่ของประเทศในอาเซียนทั้งหลาย Indonesia ก็จัดการเลือกตั้งได้ดีจนกระทั่งได้คนอย่างโจโควิโดโดมาเป็นประธานาธิบดีเขาต้องบอกว่าตอนนี้กลับมายืนอยู่กับร่องกับรอยแล้วและกำลังจะเติบโตเป็นพี่ใหญ่ต่อเนื่องไปก็ต้องถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเราน่าจะเรียนรู้เรื่องระบบการเลือกตั้งระบบการจัดการคอร์รัปชันใน Indonesia ได้บ้างพอสมควรนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของเพื่อน Indonesia ส่วนบรูไนนะครับบรูไนนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้สมเด็จพระราชาธิบดีท่านกำลังทรงวางแผนเพราะว่าน้ำมันอีกประมาณไม่ถึง25ปีจะหมดประเทศ
อืม
นะครับแล้วก็รายได้ 92% ของประเทศเนี่ยมาจากน้ำมันแล้วก๊าซธรรมชาติที่ขายเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านกำลังทรงวางแผนนะครับเพื่อจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจรองรับ วันที่น้ำมันหมดประเทศแต่ว่าว่าไปแล้วบรูไนซึ่งอยู่บนเกาะเดียวกับ Malaysia บนเกาะเดียวกับ Indonesia ก็เห็นบทเรียนนะครับในการเขียนแผนเศรษฐกิจเขียนยุทธศาสตร์ของ Malaysia ของ Indonesia และ Singapore เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่เขียนขึ้นมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าเอาอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วด้วยประชากรที่มีเพียง 400,000 คนเท่านั้นนะครับทำให้การจัดการนั้นน่าจะง่ายนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับบรูไนถึงแม้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีคือติดลบค่อนข้างหนักแต่ว่ารายได้เฉลี่ยของประชากรก็ยังเป็นหลักล้านอยู่นะครับเพราะว่าประเทศทรัพยากรธรรมชาติเยอะคนน้อยนั่นเป็นบรูไนนะครับ
ค่ะ อืม อาจารย์คะเขามีแง้มแง้มมาไหมคะว่าแผนของบรูไนที่จะ
ครับ
ดึงด้านเศรษฐกิจขึ้นมาแทนในเรื่องของน้ำมันเนี่ยจะไปเน้นที่ด้านอะไร
เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นหลักครับคุณปิญญพัฒน์ครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าว่าไปแล้วบรูไนเนี่ยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมากนะฮะ
ค่ะ
เหรอคะ
5,000 770 ตารางกิโลเมตรเนี่ย
อืม
เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ 70% และเป็นป่าที่เมืองไทยและประเทศอาเซียนไม่มีคือถ้าพูดให้เป็น rainforest เป็นป่าดงดิบแบบเขตร้อน
ดิฉันอยากไป
มีสัตว์หายาก
อืม
มากมีลิงอ่ะคุณพิญญพัฒน์ลิงที่จมูกยาวๆอ่ะ
ใช่
อ๋อลิงบนเกาะบอร์เนียวเขาก็
ใช่ครับ
ใช่ใช
จะมี่ เนาะ Philippines ก็มีใช่
ค่ะ
มีลิงเขาเรียกลิงจมูกยาวเนาะ
ไหมคะ ค่ะ
อืม
มีผีเสื้อถุงทอง
ค่ะ
มีสัตว์หายากหลายอย่างบนโลกนี้มีอยู่ที่บรูไนที่เดียว
อืม
ค่ะ
แล้วก็ป่าเขาน่าจะไปผจญภัย
แต่
อืม
นะครับ
เหมือนเขาต้องพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวให้มันสามารถที่จะไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นด้วยป่ะคะ
ถูกต้องครับ ก็ครับระหว่างนี้เขากำลังพัฒนาทุกอย่างตรงนี้รองรับมีหมู่บ้านลอยน้ำที่ใหญ่สุดในโลกมีมัสยิดที่สวยงามก็มีหลายอย่างน่าไปดูนะผมว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วท่านคนไทยจริงๆผมอยากให้คนไทยไปเที่ยวบรูไนเยอะๆเพราะว่าปีหนึ่งเท่าที่ดูตัวเลขเนี่ยคนบรูไนมาเที่ยวเมืองไทยเราก็น่าจะ 50,000 คนขึ้นไปแต่คนไทยไปเที่ยวบรูไนไม่ถึง 20,000 คน
อืม
นะครับ
อืม
ก็เข้าใจว่าเพื่อนบรูไนก็อยากให้เราไปแวะ
ค่ะ
เยี่ยมเยียนก็น่าไปนะครับน่าไปนะครับ
ค่ะอาจารย์คะถามเจาะลงไปเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะคือบรูไนเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ละค่ะว่าในช่วงนี้เนี่ยการส่งออกน้ำมันเขาก็ค่อนข้างลดลงส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจในประเทศพอสมควรนะคะเขาก็มุ่งมาจะเอาทางท่องเที่ยวโดยที่ก็มีนโยบายเหมือนกับอยากจะเน้นให้เป็นจุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวแนวมุสลิมอาจารย์มองว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาหรือว่าเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนคะและคิดว่าจะเป็นไปได้เร็วสุดเนี่ยเมื่อไหร่คะ
ครับ ครับ ใช่ คือ ตอนนี้มันค่อยเป็นค่อยไปต้องบอกว่าบรูไนเนี่ยเสน่ห์ทางการท่องเที่ยวก็น้อยถ้าเทียบกับ Malaysia แล้ว Malaysia เขาก็โดดเด่นกว่าเพราะ
อืม
Malaysia เนี่ยทำมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้วยความที่ เป็นมุสลิมเหมือนกันเคร่งเหมือนกันแต่ต้องบอกว่าบรูไนนี่จะออกแนวเข้มงวดกว่าเยอะ
อืม
นะฮะจะออกไปแนวใช้ถึงกระทั่งขั้นเขาเรียกว่าอะไรกฎชาริอะห์ไปเลย
ค่ะ
นะครับสุลต่านท่านก็ทรงประกาศมาแล้วก็ทำให้บางทีโลกก็จับตามองด้วยความกังวลเหมือนกันนะครับว่าไปแล้วถ้าเรื่องการท่องเที่ยวแบบมุสลิมเนี่ยผมว่าต้องดูที่ Malaysia เนาะผมว่า
อืม
Malaysia ทำได้ค่อนข้างดีเพราะ Malaysia เนี่ยถูกโหวตจากนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมด้วยกันว่าเป็นสถานที่ที่น่าเป็นประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวมุสลิม นะครับอาหารการกินนี่แน่นอนเคร่งครัดแต่ว่าโรงแรมนะโรงแรมที่เป็นแบบว่าชาริอะ compliant โรงแรมที่เป็นมุสลิม
ค่ะ
friendly เนี่ยต้องบอก Malaysia ทำได้ดีนะครับคือบรูไนเนี่ยมีความเป็นมุสลิมเข้มข้นอยู่แล้วคนที่ไปเที่ยวไม่กังวลแต่ถามว่าจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสร้างจุดขายการท่องเที่ยวได้หรือเปล่าสำหรับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมด้วยกันเอง
อืม
นะครับเรื่องอาหารการกินนะครับมีความหลากหลายเท่า
อืม
Malaysia ไหมอย่าง Malaysia เนี่ยอย่างที่คนไปเที่ยวเขาเยอะเนี่ยเขาไม่ได้ขายอาหารเขาเองเฉยๆนะครับอาหารไทยประเภทต้มยำกุ้งเนี่ยมีอยู่ 4-5 พันร้าน นะครับร้านค้าเนี่ย 4-5,000 ร้านที่ขายเน้นต้มยำกุ้งเลยก็เป็นต้มยำกุ้งแบบ Malaysia แต่เป็นฮาลาลที่คนมุสลิมทานได้เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความหลากหลายทางด้านองค์อาหารเนี่ย
อืม
Malaysia ดูเหมือนจะมีหลากหลายกว่าบรูไนอันนั้นจะได้เปรียบกว่าครับแต่ผมว่าบรูไนที่น่าเที่ยวที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้าทำดีๆเนี่ยผมว่าจะได้สตังค์เยอะนะครับเพราะว่ายัง
อืม
ป่านี้ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับผมคิดว่าต้องเอาระดับ รายได้สูงอ่ะยอมจ่ายสูงจ่ายแพงๆไม่ใช่เอา backpack ไปเที่ยวกัน
ค่ะ
ค่ะคือแต่ว่าคงต้องโปรโมทเพิ่มกันอีกเยอะเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงบรูไนตอนเนี้ยก็คิดภาพว่าจะไปเที่ยวไหนยังนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะคนที่ไปมาส่วนใหญ่ก็ยังบอกว่าก็ไปเที่ยวอยู่ได้แค่ไปดูมัสยิดกลาง
อืม
ครับ
หลักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่
ก็ลำบาก ใช่
อืม
นะคะ
ใช่ครับก็เพราะฉะนั้น budget ทั้งหมดงบประมาณทั้งหมดตอนนี้ก็ต้องเตรียมไปเพื่อพวกนี้ครับระบบขนส่งสาธารณะเอ่ย
ค่ะ
นะครับหรือว่าพัฒนาสร้างจุดขายคือพูดตรงๆว่าเรื่องแหล่งท่องเที่ยวสมมติว่าจะเป็นป่าจะเป็นสัตว์ชนิดนึงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีเล่า นะครับถ้าไม่เล่าอะไรป่าก็คือป่า
ต้องมีสตอรี่
นะครับลิงจมูกยาวใช่ฮะ
ต้องมีความขาย
ลิงจมูกยาวก็คือลิงจมูกยาวผีเสื้อปีกทอง
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็เท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเล่าให้น่าไปเที่ยวก็เหมือนแพนด้านึกออกใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แพนด้าเนี่ยจีนก็สร้าง story จนกระทั่งทุกคนต้องรักแพนด้าอะไรประมาณนั้น ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องสร้าง story กันนี้ก็ต้องดูฝีมือของการท่องเที่ยวแต่เราเริ่มจะเห็นโฆษณาเริ่มจะเห็นอะไรมากขึ้นสำหรับบรูไนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะไปประเทศต่อไปกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่นะคะคุณผู้ฟังด้วยนะคะหลายๆท่านที่ส่งคำตอบมาไม่ต้องรีบนะคะพิมพ์ชื่อแล้วก็ที่อยู่มาด้วยนะคะเดี๋ยวจะอดรางวัล Blossom Tea หรือว่าชาดอกไม้เบ่งบานของอาจารย์เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะพักสักครู่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN นะคะยังอยู่กับดิฉันและคุณพิญญพัฒน์รวมไปถึงอาจารย์เกษมสรรวีรกุลซึ่งอยู่ในสายกับเรานะคะย้ำอีกครั้งคุณผู้ฟังคะเช้านี้อาจารย์เกษมสรรมีชาดอกไม้เบ่งบานมาแจกนะคะชื่อเป็นทางการนี่เรียกว่าอะไรดีคะอาจารย์คะ
ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ ผมก็เรียกชาดอกไม้ไปเลยเพราะมันใหญ่เป็นดอกไม้เลยท่านที่ดู
เบ่งบาน
Facebook Live กับผมนี่คงจะเห็นว่ามันใหญ่จริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวพอดีอยากจะชมชาดอกไม้ของอาจารย์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนทีมงานของเราเปิด
ครับ
Facebook Live อาจารย์ให้ชมนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ชาดอกไม้อาจารย์เนี่ยมันจะอยู่มาเป็นเหมือนกับลูกชากลมๆไหมคะแล้วพอโดนน้ำร้อนมันก็จะบานออกมา
ก็บานเป็นดอกไม้ใช่ครับกลมนี้ก็ใหญ่ประมาณหัวแม่โป้งสองหัวแม่โป้งลงเป็นใหญ่ๆนะครับ
อ่า ปิงปองไหมคะอาจารย์
กลม สักครึ่งหนึ่งของลูกปิงปองได้
อ่า
สักครึ่งหนึ่งของลูกปิงปองได้นะครับ
โอเค ค่ะ
ประมาณขนม ทองหยิบ
อืม
กลมๆนะฮะที่เราทานกันขนมประมาณนั้นนี่ใครอยู่ Facebook Live ตอนนี้จะเห็นเดี๋ยวของอสมทคงเปิดดูนะครับแต่ต้องตอบคำถามให้ถูกถูกไหมครับว่า
ค่ะก็ ใช่ค่ะ
ในการแข่งขันโอลิมปิกคราวนี้เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเนี่ย10ประเทศอาเซียนเราเนี่ยได้เหรียญทุกเหรียญคือเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงรวมกันเนี่ย
ค่ะ
15เหรียญผมพูดประโยคนี้ถูกหรือผิดนะครับถ้า A ก็คือถูก B ก็คือผิดส่งมาที่ SMS 4111005 ครับ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืมชื่อแล้วก็ที่อยู่ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการลุ้นรางวัลกับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลเช้านี้นะคะโอ้
ครับ
ค่ะ
สวยงาม
เห็นแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ของอาจารย์มีสีที่ที่ฉันเห็นน่ะมันเป็นเหมือนกับสีใบชาแบบเข้มๆอะค่ะของอาจารย์มีชมพูมีเหลืองโอ้โหน่ารักมากเลยอะ
ใช่ครับ ถึงซื้อมาไงครับ
อาจารย์ค่ะวันหลังเผื่อสองชุดก็ได้คุณพิญญพัฒน์แล้วก็ดิฉันก็ได้อันนี้ส่งไปด้วย
<laughs> ถึงซื้อ
สวยดีค่ะ
ครับสวยงามนะครับ
<laughs> น่ารักจังโอ
อ๋อเนี่ย้บานออกมาเป็นดอกใหญ่
ใช่ใช่ใช
บานมาเป็นแบบนี้เลยครับเป็นเต็มแก้วต้องใช้แก้วใหญ่หน่อยต้อง
่
เดี๋ยวค่ะ
ค่อยๆใส่ไป
แก้วอาจารย์นี่คือไม่ใช่แก้วชาแถวบ้านเรียกว่าแก้วไวน์
นะครับ อันนี้เอาแก้วบรันดีมาเพราะแก้วไวน์จะบางไปนิด
อ๋อค่ะค่ะขาสั้นนะคะ
นะฮะ เพราะว่า ค่อยๆค่อยๆใส่น้ำร้อนไปแล้วก็ค่อยๆให้มันรับความร้อนได้ก็ไม่แตกครับ
อืมค่ะ
กำลังหาแก้วชาใหญ่ๆอย่างนี้อยู่หาไม่เจอเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่เล่าไปถึงบรูไนนะคะเล่าไปถึง
ค่ะ
Indonesia
อาจารย์
Malaysia ด้วย
ขอแทรกนิดนึง
ครับ
พอดีมีคุณผู้ฟังถามมาเกี่ยวกับ Indonesia นะคะที่อาจารย์บอกว่าถือว่า Indonesia เนี่ยเขาเป็นพี่ใหญ่นะคะอันนี้คุณต่อนะคะส่งมาบอกว่า
ครับ
นอกจากขนาดประเทศที่ใหญ่แล้วก็จำนวนประชากรที่มากกว่าชาติอื่นแล้วคำว่าเป็นพี่ใหญ่อาเซียนเนี่ยมีในแง่ของนโยบายหรือว่าบทบาทการนำอะไรของ Indonesia ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพี่ใหญ่บ้างไหมในแง่ต่ออาเซียน
Indonesia เนี่ย ครับ Indonesia เนี่ยเวลาพูดถึง Indonesia เขาจะเป็นตัวแทนพวกเรานะครับคือด้วยไซส์ของประเทศเขาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของพวกเราที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า G20
ค่ะ
นะครับที่ประชุมยักษ์ใหญ่ของโลก 20 ประเทศเนี่ยที่มีG7 บวกกับประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายเนี่ยนะครับ Indonesia เป็นตัวแทนพวกเราในนั้นนะครับเพราะนั้นก็เป็นตัวแทนคนเดียวเลยล่ะในอาเซียนที่ไปนะครับร่วมกับพวกจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรพวกนี้ก็ต้องถือว่าอันนี้เขาเป็นพี่ใหญ่แทนพวกเรานะครับที่ไปทำงานแทนพวกเราเป็นปากเป็นเสียงเป็นโน่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าเวลาโลกเวลาเขาจัดประชุมกันอะไรกันเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเขาก็จะเชิญประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่โตมานั่งคุยกันนะครับเอาอย่าง
ค่ะ
G20 ไหนๆแตะแล้วก็แตะเลยเนี่ยนะครับ G20 ที่มีทั้งอังกฤษแคนาดาเยอรมนี สหรัฐฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นนะครับที่แรกมีอยู่แค่นั้นแล้วก็บวกสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ2542 Indonesia ถูกเชิญเข้าไปอยู่กลุ่มนี้นะครับก็ยังมีประเทศเกิดใหม่เช่นบราซิลอาร์เจนตินาแล้วก็มีตุรกีซาอุดิอาระเบียแอฟริกาใต้นะครับพวกนี้ที่เข้าไปเอามีแคนาดาอีกประเทศนะครับเขาเพิ่งคุยกันว่าจะหาทางกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรโลกถึงจะฟื้นเพราะนี้โลกเศรษฐกิจโลกยังบอบบางนี่ครับ Indonesia ก็เป็นตัวแทนของอาเซียนเราที่เข้าไปอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเวลาไปประชุมอะไรเสร็จเอากลับมานะครับก็จะเอามาพูดคุยกับอาเซียนด้วยกันก็ผมก็เลยบอกว่าเขาก็เป็นพี่ใหญ่ในเส้นนั้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตแตะ Singapore นิดเดียว Singapore เนี่ย ตั้งแต่ 2508 นะครับที่ รวมประเทศกับ Malaysia ในปี 2506 แล้วก็แยกใน 2508 เนี่ยตอนนั้นพัฒนาการพอๆกับประเทศไทยนะครับตอนนี้ต้องถือว่าทะลุไปละเป็นประเทศรายได้เป็นประเทศพัฒนาแล้วรายได้ต่อของคนเนี่ยเกิน 1,900,000 บาทต่อคนต่อปีมากกว่าคนไทยเป็น10เท่าไปแล้วเนี่ยนะครับ Singapore วันนี้จุดยืนคืออย่างนี้ถึงแม้วันนี้เศรษฐกิจจะ drop ลงไปบ้างเพราะเขาเป็นประเทศพ่อค้าคนกลางนะครับเวลาโลก drop เขาก็ drop ไปด้วยเนี่ยวันนี้จุดยืนของ Singapore คือว่าจากเดิมเนี่ยที่เขาทำตัวเป็นศูนย์กลางอาเซียนนะครับให้คนไปค้าขายลงทุนวันนี้เขาบอกว่าพอเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยไทยก็จะเนื้อหอมขึ้น Philippines จะเนื้อหอมขึ้น Malaysia จะเนื้อหอมขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็โดดขึ้นมาเป็นประเทศที่มีข้อตกลงการค้าเสรีเยอะที่สุดในโลกนะครับ TPP เขาก็เซ็นอะไรเขาก็เซ็นแล้วเขาก็เริ่มจับมือกับ Malaysia มากขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีการเชื่อมรถไฟความเร็วสูงเชื่อมกันนะครับใช้ Vietnam เป็นฐานมากขึ้นไปช่วย Vietnam มากขึ้นใช้ Vietnam เป็นฐานการผลิตมากขึ้นส่งคนและเงินของตัวเองไปที่นั่นนะครับเพื่อใช้ Vietnam เป็นฐานการผลิตเพราะนั้นเนี่ยวันนี้อาจจะดู drop ไปบ้างแต่ไม่ต้องห่วง Singapore เพราะว่าความสามารถในการแข่งขันนั้นมากมายเหลือเกินนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่เก่งที่สุดในกลุ่มพวกเรานะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็น Singapore ส่วนกัมพูชาก็ต้องบอกว่านับถอยหลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
นะครับนับสู่โหมดการเลือกตั้ง ก็จะมีกลิ่นอายการเมืองมีการประท้วงมีโน่นนี่นั่นคล้ายๆบ้านเรามากขึ้นนะครับก็คิดว่าท่านสมเด็จฮุนเซนก็น่าจะชนะเลือกตั้งดูแล้วก็น่าจะได้อีกสักสมัยหนึ่งเพราะปีนี้เขาจะว่า65แล้วนะครับอีก
อืม
4-5 ปีก็จะ70ก็คิดว่าน่าจะเป็นเทอมสุดท้ายของท่านก็จับตาดูหน่อยแต่ว่าความมั่นคงทางด้านการเมืองของกัมพูชาเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักลงทุนทั้งหลายเข้าไปที่กัมพูชากันนะครับอันนั้นก็เป็นภาพรวมๆส่วนประเทศไทยก็ต้องบอกว่าวันนี้ต้องเอาใจช่วยรัฐบาลและเอาใจช่วยทีมเศรษฐกิจเพราะว่าวันนี้ก็หนักหนาสาหัสนะครับตัวเลขล่าสุดที่สภาพัฒน์แถลงมาไตรมาส 2 โต 3.5 ก็เป็นตัวเลขที่ดีแต่อาจจะค้านกับความรู้สึกของหลายคนหน่อยแต่ว่าเอาละประกาศมาก็ว่ากันไปตามนั้นตอนนี้เราต้องลุ้นอย่างนี้ครับอนาคตประเทศไทยเนี่ย
อืม
ต้องจับตามอง GMS นะครับอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งก็คือมีไทยบวกกับเพื่อนบ้าน4ประเทศในกลุ่มกัมพูชาสปป.ลาวเมียนมา Vietnam และจีนตอนใต้คือยุนหนานกับกวางสีนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยจีนเขาจะใช้ยุนหนานและกวางสีเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงเอเชียใต้เชื่อมโยงอาเซียนถ้าเราเดินหน้าตรงนี้จริงจังเนี่ยนะครับประเทศไทยเป็นอยู่ตรงกลางด้วยภูมิรัฐศาสตร์ด้วยที่ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฟื้นไม่ฟื้นอยู่ที่คำคำนี้นะครับ GMS นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไทยต้องเตรียมตัวคือต้องรักกับเพื่อนบ้านต้องเข้าใจเพื่อนบ้านเยอะๆโดยเฉพาะกลุ่ม
อืม
CMV
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ผมมีโอกาส 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเดินสายไปทั้งกาญจนบุรีทั้งอุดรธานีพูดอยู่เรื่องเดียวเลยครับคุณอิสรีเขตเศรษฐกิจพิเศษและ
ค่ะ
อืม
การค้าชายแดน
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นอนาคตของไทยนะครับอันนั้นก็ต้องคิดว่าเวลาอาจจะไม่ค่อยพอเล่าแต่เดี๋ยว
ค่ะ
อาทิตย์หน้าค่ะอาจารย์คะ
พรุ่งวันจันทร์หน้าถ้าโอกาสมาเล่าเรื่องนี้นะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันจะช่วยประเทศไทยได้อย่างไรครับ
โอเคค่ะขอเฉลย
ค่ะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจพิเศษนี่ต้องรอติดตามกันนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์ก็อาจจะแตะถึงเรื่องนี้นะคะเฉลยเลยดีไหมคะ
ครับเหรียญทั้งหมดเราได้17เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ตอบว่าผิดก็คือถูก
อืม
ครับงงใครที่ตอบข้อ
เอะผิดก็คือถูก
B คือถูกครับพอได้ทั้งหมด 17 เหรียญไทยได้
ค่ะ
6 อินโดได้ 3 Vietnam 2 Singapore 1 Malaysia 5ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะข้อ B นะคะ3รางวัลด้วยกันเดี๋ยวทีมงานเราจะคัดเลือกไปอีกทีหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
ได้ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะคะนักวิชาการอิสระที่เข้าสายกับเราเป็นประจำในทุกวันจันทร์นะคะเช้านี้คุณผู้ฟังคะหมดเวลาแล้วค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะรวมไปถึง53สถานีเครือข่ายอสมทของเราด้วยค่ะคุณพิญญพัฒน์ด่านอุตราและดิฉันอิสรีบกสถิตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ